สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง อ่า เดี๋ยววันนี้ครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาเดินชม รถหล่อๆคันนี้ฮะ คันนี้ก็คือ อ่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็นรุ่นที่การตกแต่งนะครับ แต่งไม่เยอะนะครับ ใส่ล้ออย่างเดียว ไม่มีการโหลด ไม่มีการเซตใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาล้อ สิบแปด ใส่ ยางสวยๆ ใส่ล้อสวยๆ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ หล่อเลยครับ รถทรงแบบนี้ครับ กับนี่ฮะทรงลุงฮะเดี๋ยวพาเดินชมครับ กับทรงลุงอีกหนึ่งคัน เนี่ยครับ กับสีเทา คันนี้ก็คือสีเทาเอลบูทนะครับนี่ฮะสีเนี้ยเวลาโดนแดด ก็จะเป็นสี สามมิติแบบนี้ครับ แต่ถ้าเวลาอยู่ในที่มืดๆนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่ สำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือรุ่น Space Cab นะครับ สองจุดสอง คันนี้ก็คือเป็นในรุ่นของเกรด S คันนี้ก็คือเป็นรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้ก็คือจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ ต้องการรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ แล้วก็ค่างวดไม่แพงนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาก็ ใช้งานสะดวกสบายครับ เกียร์ธรรมดาก็คือเป็นเกียร์หก speed นะครับ ถ้าเกียร์ออโต้ก็เป็นเกียร์แปด speed อ่า ตรงนี้ก็อยู่ที่ ความชอบของลูกค้าเนาะ แต่คันนี้ก็คือเกียร์ธรรมดาที่ผมพาเดินชมนะครับ นี่ฮะ เริ่มต้นเลยฮะ คันนี้ก็คือสีเทาเอลบูทรุ่น S รุ่น S ก็คือทุกอย่างกระจังหน้าเป็นโทนสีดำแบบนี้ครับ นี่ฮะ แล้วก็ ไฟหน้า ของรุ่น S ก็คือเป็นโคมธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็นเลนโปรเจคเตอร์นะครับนี่ฮะ ส่วนไฟตัดหมอกรุ่น S ไม่มีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือสีเทาเนี่ยเวลาอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งครับ โดนแดดก็เป็นอีกโทนสีหนึ่ง สีนี้ถ่ายรูปค่อนข้างยากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด ต้องการเห็นรถจริงก็แวะมาที่โชว์รูมได้นะครับ มาดูรถจริงได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อนะครับ วันนี้คือใส่เป็นล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ คันนี้รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ คันนี้ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะได้ความสูงยางที่หนาขึ้นนะครับ ขับสบาย ไปได้ทุกที่นะฮะ ทรงนี้รถสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ กับรถ standard ด้วยนะครับ ทรงคันนี้ก็คือความสูงใกล้ใกล้เคียงกับรุ่น High Rider นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าไม่อยากได้รถเตี้ยนะครับ ก็ทรงแบบนี้ตอบโจทย์นะฮะ ใส่ล้อใส่ยางแบบนี้แล้วก็ความสูงก็จะสูงขึ้นนะครับ ด้านหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ ล้อขนาด แปดจุดห้า เท่ากัน ใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ เท่ากันนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ความสูงสูงเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญล้อไม่ล้นด้วยนะครับ เนี่ยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่คิดว่ากลัวปัญหาล้อล้นนะฮะอันนี้คือไม่ล้นนะตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่เอกลักษณ์ของเขาคือเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างครบเหมือนเดิมนะครับมีกระบะ liner มีล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ก็คือลูกค้าล็อกรถฝาท้ายล็อกด้วยนะฮะตรงนี้ติดตั้งให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับส่วนฟิล์ม พวกคิ้วกันสาดพวกนี้มีติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็เนี่ยฮะมีให้ ตามนี้เลยนะครับนี่ อันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ กังวลว่าซื้อรถหนึ่งคันมีอุปกรณ์อะไรบ้างหลักๆก็คือได้ตามที่ถ่ายคลิปตรงนี้เลยครับนี่ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในรุ่นนี้รุ่นเริ่มต้น ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นจอก็คือเป็นจอ แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลูกค้าเปิดแผนที่ ก็สามารถฟังเพลงได้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งมือถือทั้ง Android ทั้ง iOS แล้วก็เดี๋ยวมีติดตั้งกล้องให้ด้วยนะครับอันนี้เดินสายมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวติดตั้งกล้องให้และที่สำคัญรุ่นนี้ก็คือมีกุญแจรีโมท มาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับรุ่น S ก็คือเป็นรุ่นที่ แต่ก่อนไม่มีกุญแจรีโมทนะครับตอนนี้มีให้เรียบร้อยแล้วครับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าจะเอารถไปติดตั้งรีโมทเพิ่มอันนี้ไม่ต้องนะครับเราติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงาน รับประกันให้สามปีแสนโลนะฮะตรงนี้ ส่วนพวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นี่ฮะ นี่ก็คือ เบาะแคปเปิดกว้างนั่งสบายขึ้นง่ายนะครับ ก็เปิดได้เก้าสิบองศาแบบนี้จะขึ้นลงสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าซื้อแคปไปแล้ว เป็นแบบไหนก็จริงๆก็คือแคปก็คือเพื่อการพาณิชย์เนาะอ่าอาจจะมีเผื่อคนนั่งได้ประมาณนึงนะครับแต่ความสะดวกสบายก็จะสู้รุ่นสี่ประตูไม่ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการความสะดวกสบายก็คือมีกำลังซื้อก็แนะนำเป็นรุ่นสี่ประตูไปเลยครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการนำรถไปใช้งานไปบรรทุกของนะครับแล้วก็ต่อภาษีไม่แพงก็เป็นรุ่น Space Cab แบบนี้ครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับคอมพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยลูกค้าต้องการรายละเอียดแบบไหนยังไงนะครับตรงนี้ อ่ะ สำหรับรายละเอียดนะครับรุ่นนี้นะครับใช้เงินดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรายละเอียดโปรโมชั่นนี้นะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่ง ตารางการผ่อนชำระไปให้นะครับหรือลูกค้าต้องการรายละเอียดการทำไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอย support ให้นะครับทุกอาชีพก็สามารถ ทำเรื่องรถรุ่นนี้ได้กับโปรสอง หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี้ได้นะครับ ก็คือขอให้ลูกค้าพร้อมที่จะทำเรื่องเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์คอย support ให้อยู่แล้วนะครับ หรือลูกค้าต้องการโหลดก็สามารถแจ้งรายละเอียดการโหลดของลูกค้ามาได้นะครับ ลูกค้าอยากโหลดเท่าไหร่หน้าหนึ่งหน้าสองหลังแล้วก็ล้อหลังก็คือหลังสามหลังสี่แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่มิติของลูกค้าในการนำไปใช้งานนะครับ แต่ถ้า step แบบนี้ก็คือ ไม่โหลดง่ายมากนะครับ ลูกค้าแค่ ใส่ล้อเข้าไป แล้วก็วิ่งสบายๆนะฮะรถไม่โหลดอย่างนี้ ความสูงสูงไหมสูงมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่า ไม่อยากได้รถเตี้ย อันเนี้ยไปได้หมดเลย ลูกค้าวิ่งในกรุงเทพก็ได้กรุงเทพก็คือถนนไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะก็ได้ ต่างจังหวัดได้มีน้ำท่วมมีอะไรไปได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวล ก็ทรงนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นในการดาวน์ rate นี้นะครับ ถ้าสมมติลูกค้าเครดิตดี มีประวัติการผ่อนชำระที่ดี rate นี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ เพราะตอนนี้ไฟแนนซ์ประเมินจากเครดิตของลูกค้า ประเมินจากรายได้ ประเมินจากภาระหนี้สินต่างๆของลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลตรงนี้ ก็ ลองทักหาผมได้ครับ ช่องทางการติดต่อเช่นเคยครับ ลูกค้าก็ทักหาผมได้ครับ หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทุกช่องทางนะครับ หรือ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบรายละเอียดให้นะครับ ช่องทางการติดต่อทุกอย่างเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ก็ยินดีครับยินดีให้บริการลูกค้านะครับ โอเคฮะฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ก็ ฝากเข้าไปติดตามติด กด follow ให้ผมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับในการทำคลิป ต่อไปนะฮะก็หลักๆก็มาถ่ายให้คันนี้ สวยนะครับรถเดิมๆขนาดใส่ล้ออย่างเดียวยังสวยเลยครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบสีนี้ก็มีสีอื่นนะฮะสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ